และตอนนี้เรากำลัง หลงกันอยู่ เป้าหมายของเราอยู่ ตรงนู้นนะครับนี่ครับ
เฮ้ย โอ้โหเหนื่อยวะ อืมอร่อยปวดขี้ ก็มีเศษซากอะไรทำแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเปิดร้านยังไงโคตรชัน อย่างนี้เลยเนี่ยจุดเช็คอินจุดสุดท้ายของสวน ยา คือถ้าใครจะมาก็เอามอไซค์มานะ ไม่ต้องเดินมาก็ได้นะลำบาก
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง ซียูฮาดี ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ ไปไหนนะ อันนี้ไปไหนนะ อันนี้คือเขาจะไปไหนอ่ะ ไอจิจะไปไหน อ๋อเออเรากำลังจะไปที่สวนยาหลวงเออหมู่บ้านสันเจริญนะครับแต่ตอนนี้กำลังหลงกันอยู่
อ่า ปีปีขึ้นปีโถยถนนดำมาแล้วก็มาเรื่อยๆไกลอยู่มันก็ ไกล ฮะสาวโล
และหลังจากที่โทรถามเส้นทางกับน้องที่เป็นเจ้าถิ่นเสร็จ พวกผมก็ออกแว้นกันต่ออีกสักพักใหญ่ๆนี่นะฮะ จนไปเจอกับปากทางเข้าหมู่บ้าน
ไปอ่ะ เฮ้ย เออ โอเคตอนนี้เราเจอปากทางเข้าแล้ว เฮ้ยหนาวมาก เออ <laughs> หลงนะ
คือต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าที่จริงไอ้ต้นกับไอ้ท็อปสองคนนี้มันเคยมาแล้วมานานมากแล้วด้วย ผมจึงไว้ใจให้นำทางที่ไหนได้ หลง คือเก่า
กลับรถใหม่ โอเคกลับมาที่เดิม คนนำทิพย์เนาะ
ไอ้เหี้ยถ้าบนลงกูม่วนนะ
โอเค สุดก็มาถึงแล้ว โอเคฮะตอนนี้เรามาถึงที่ ตีนดอยแล้วจะแยกเป็นสองทีมอันนี้ทีมคนอ่อนแอนะครับ <laughs> จะ จะเอามอไซค์ขึ้นไปนะ ระยะทางประมาณ
ประมาณแปดกิโลครับไป
เออไม่แน่ใจอันนี้ผมกับไอ้ท็อปจะ เดิน ชิวๆนะเป้าหมายของเราอยู่ ตรงนู้นนะครับนี่ครับโอ้
แปดกิโลเองครับประมาณแปดโล
ไป เดินชิวๆ ตอนนี้ประมาณ แปดโมง อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเก้า องศานะฮะ โอ้ย โอ้เหม็นขี้หมูโอ้ ก็ว่าเหม็นขี้หมูจากตรงไหน โอ้ย อืม อัดครับ โอ้โหดูชุด โบท็อปครับ ไหนไหน
ขึ้นบอก
ดูคน
นี่ย่างมานี่ถ้าจะรู้นี่เร็วละก็
นี่ก็เป็นลานตากกาแฟของที่บ้านนะ คือหมู่บ้านสันเจริญจะเป็น หมู่บ้านที่
ต้นน้ำกาแฟ
ผลิตเม็ดกาแฟ ขึ้นชื่ออีกที่หนึ่งของจังหวัดน่านนะฮะ ไอ้ท็อปมัน รีบพากันจอดรถนะฮะตอนนี้ ที่ไหนได้มีข้างหน้าก็มีหมู่บ้านอยู่ ที่จริงควรควรเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดแถวนี้นะ
ใช่ครับ
เพราะมีหมู่บ้านอะไรน่าจะสุดทางตรงนี้
ทางสันเจริญ
เออแล้วมันพา เอามอเตอร์ไซค์ไปจอดข้างล่างฮะระยะประมาณหนึ่งกิโล
เจ็ด
เจ็ดร้อยมันเพิ่มมาให้
นี่เยอะอยู่บ้าน
ตั้งแต่มันพาหลงไปเข้าหมู่บ้านอะไรแล้วไม่รู้ตะกี้นะ
บ้านนาสาว สวนยาหลวงนี่ไงเริ่มแปดโลนี่
โอเค
สวนยาหลวงเนี่ยแต่ก่อนมัน
เออประวัติประวัติอ่ะเราเราเรา
สมัยก่อนน่ะสวนนี้มันเป็น ที่ปลูกยา
อ่าฮะ
ของหลวงก็คือของรัฐบาล
อ่า
เออก็เลยห้องว่าสวนยาหลวง
อ๋อ
เออ
ประวัติคร่าวๆนะถูกไม่ถูกก็ แล้วแต่
โอ้ฟังคนอื่นเขาเล่ามาอีกทีนึง
เออ
เดี๋ยวเราจะเข้าทางที่ร่มมากนะครับไม่มีแดดไม่แต่ รูเดียวครับ
แต่ตอนนี้แม่งร้อนชิบหายนะ
ผมรออยู่เลย
แดดแปดโมงครึ่งนะตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว เมื่อกี้ยังหนาวอยู่เลย
ซ้อมแดดมานะครับ
วู้
บาย
สตาร์ทจริงๆตรงนี้นะฮะที่จริง แม่งพวก
แถมครับ
พวกแถมมาโลแปดสิบอ่ะเกือบสองอ่ะนี่ยังไม่เริ่มรอไปยี่สิบหกนาทีแล้ว
ร้อยฮะ
ทีที
ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ
โอ้ จะถึงกี่โมงวะเนี่ย
ก่อนเที่ยงครับน่าจะก่อนเที่ยง
ช่วงระยะสองกิโลเมตรกิโลเมตรสองกิโลเมตรแรกเออทางมันก็จะ ล่มๆหน่อยนะ สลับกันไปประมาณนี้ ร่มๆแดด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 ร่มๆเดินมา สักพักนิดเดียวตอนนี้ก็เป็นทางลูกหลังแล้วนะ
ทางของจริงนะครับ
ดินแดง ถนนดินแดง ไม่ใช่กรุงเทพ <laughs> ที่นี่ ที่นี่น่านสันเจริญมีถนนดินแดงด้วยนะฮะ เยอะด้วย
เฮ้ย โอ้เหนื่อยว่ะ
มันจะวิ่งขึ้นเนี่ยเนาะ
เออนักแฮกว่านี่
แต่ว่า แต่ว่าจะไปเจ้าคนเตียงเลยนะ
เออ เมื่อกี้เพื่อนที่ เออ เอามอไซค์ขึ้นไปนะฮะผ่านไปประมาณสี่สิบนาที พวกบอกยังถึงครึ่งทางอยู่ <laughs> ขนาดเรามอเตอร์ไซค์ไปนะ แล้วเดินไปจะถึงกี่โมงวะเนี่ย โอ้
ถึงสามโมง
ฮะ
ถึงสามโมง
โอ้ถึงสามโมง กูกลับเลยนะตอนนี้นะ
กลับถึงบ้านประมาณทุ่มหนึ่ง
โอ้
ทั้งวันเหรอวันนี้
แล้วไม่มีข้าวมีอะไรมาน่ะตอนนี้น่ะ ซื้อแต่ขนมมาอย่างเดียวนี่ โอ้
มันขึ้นเรื่อยๆเลยวะ
สามกิโลเมตรกว่า ตอนนี้เกือบ หนึ่งชั่วโมงแล้วนะ ห้าสิบห้านาที ทางข้างหน้ายังไงฮะ
ไปทางลาบครับข้างหน้า
อ๋อโอเคเสียดายเราไม่มีข้าวเหนียวมานะครับ <laughs> ตอนนี้ต้อง เริ่มอัด ของกินละ พาตัวเองชอบพา เป็นคนอะไร ชอบพาตัวเองมาลำบาก <laughs> เป็นคนยังไง นี่ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยชิบหาย ห้ากิโล ชั่วโมงกับยี่สิบนาทีแล้วตอนนี้ โอ้ เหลืออีก ห้ากิโล นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นน้ำธรรมชาตินะครับ ที่ไหลมาจากป่านะครับ <laughs> พูดเล่นนะน้ำป่าจริงๆ นี่มันก็จะเป็นน้ำไหลลงจากดอยมา
โอ้โห
แต่ส่วนอันนี้ อันนี้ อันนี้ตด <laughs> ตดจริงๆไปไป
ปุ้ยเนี่ย
ไปไปตายเลยเลย
ปุ้ยเนี่ย
ว้าวอันนี้เป็นต้นกล้วยป่านะ
กูรู้ว่าต้นมะพร้าวเนี่ย
โอ้เชี่ยแต่ตดเหม็นมากเลย
ใช่ไหมไม่รู้
<laughs> ตอนนี้ โอ้ต้นสูงมากเลยอะ ดูดิอันนี้นิ้วสูงว้าวอย่างกับต้นมะพร้าวอะ โอ้นี่พี่พี่มากางเต็นท์มาเลยฮะ
ครับ
โอ้สุดยอดเลยพี่หนาวไหมเมื่อคืน
หนาวมากเลยลม้แรง
โอ อันนี้ไปไหนต่อฮะ
เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
อ๋อโอเคครับโชคดีครับผม
ครับผม
เอาแบบบีมนะ โคตรประหยัดน้ำมันน่ะรุ่นแบบไปโคตรประหยัดน้ำมันน่ะรุ่นน่ะนะ
ว้าว สวัสดีครับผม
โคตรประหยัดน้ำมันน่ะ
โอ้เมื่อกี้พี่เขาเอามอไซค์ขึ้นไปกางเต็นท์ตรงข้างบนนะฮะคิดว่าน่าจะหนาวมากเลยอะเมื่อคืนนะ อากาศน่าจะเย็นมาก หกกิโลเมตร ผ่านไป ใช้เวลาไปประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบสามนะตอนนี้ ความกังวลที่สุดตอนนี้ก็มาถึงจนได้นะครับคือ ปวดขี้ <laughs> เดี๋ยว พอดีข้างหน้ามันจะมี ห้องน้ำของชาวบ้านเนี่ย เดี๋ยวเราจะขอเข้าห้องน้ำเขาก่อน โอ้ย หาโคตรชันเลย ปวดขี้ก็ปวดเหนื่อยก็เหนื่อย โอ้ย จะพาตัวเองมาลำบากทำไม วู้ เฮ้ย นิดเดียว แต่นี้เดียวจะไปถึงห้องน้ำ ของชาวบ้านแล้ว ก็ขอไป ไม่ไหวละคน คนลุกคนสั่นเลย จุดพักรถสวนกาแฟ เดี๋ยวเรา ไปหาเข้าห้องน้ำก่อนส่วน สวนยาหลวงอีกสี่กิโล โอ้ my god เราจะ ไปเข้าห้องน้ำก่อน โอ้ ห้องน้ำมีน้ำไหมวะโอ้ เดี๋ยว อือหือ ก็มีเศษซากอะไรทำแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเปิดน้ำยังไง เดี๋ยว หาวิธีเปิดน้ำมัน เปิดน้ำเข้าไปไงวะ เออ อ๋อไม่มีด้วย ไม่มีวิธีเปิดด้วยเอ้า เดี๋ยว ลองไปหา อีกที่หนึ่งก่อน มีอีกไหมว่าห้องน้ำอ่ะ ปวดขี้ก็ปวด หรือว่าตรงนี้มันมีน้ำอ่ะ โอ้ล็อก
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
ลำบากจัดๆปวดขี้มีหมู่บ้านนะแต่เหมือนชาวบ้านเขาไม่อยู่อะ แล้วเมื่อกี้ตรงห้องน้ำ ตรงนั้นก็ไม่มีน้ำนะ จะจะถ่ายทิ้งไว้ก็กระไรอยู่ เราหาชาวบ้านถ้าเกิด ไม่มีจริงๆเราคงต้องในป่านะฮะ โอเค ได้ละเจอละเจอละ
คือที่นี่เขามีห้องน้ำอยู่สองห้องครับ เป็นแบบชักโครกแล้วก็นั่งยองๆ แน่นอนว่าคนมีพุงและนั่งยองๆนานไม่ได้เพราะเป็นตะคริวแบบผมเนี่ยรีบจองห้องแบบชักโครกอย่างไวเลย และด้วยความที่ผมปวดขี้หนักมากเลยเนี่ย หลังจากที่อั้นมานานนะฮะ ผมจึงไม่สนสี่สนแปดรีบนั่งปลดทุกข์อย่างไว โดยหารู้ไหมว่าในอ่างน้ำเนี่ยแม่งมีหนูตายอยู่ วินาทีที่ตักน้ำขึ้นมาจะล้างตูดนั่นแหละครับ โอ้โหกลิ่นขี้ตัวเองก็ว่าเหม็นอยู่แล้ว เจอกลิ่นหนูตายในน้ำเข้าไปอีกบอกได้เลยว่าขี้เสร็จแล้วอ้วกต่อนะครับ <laughs>
เฮ้ยดีด้วยกันได้เข้าห้องน้ำแล้วอ่ะ
สองสามกิโลเมตรแรกนะฮะมัน ทางมันก็จะร่มรื่นหน่อย ตอนนี้มันก็จะ <laughs> เริ่มแย่ละ แดดจะเริ่มประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ โอ้อย่างร้อน คือถ้าใครจะมาก็เอามอไซค์มานะ
ไม่มีแดดเลย
<laughs> ไม่ต้องเดินมาก็ได้นะลำบาก
ข้างหน้านี้ก็ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแดดเลยเลยฮะ
ไม่มีร่มเลยครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว เริ่มมีสะดุดก้อนหินแล้ว ขา
เรื่องขามันขึ้นอ่ะ
อืม วู้
เดี๋ยวไปแล้ว
ไป อืมอ๋อลุย อืม อืม เฮ้ย ตอนนี้ เจ็ดกิโล เจ็ดสิบแล้วใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงยี่สิบนะครับ โอ้ my god เอ้ย งานหยาบแล้วตอนนี้ เจอสามแยก สามแยกวัดใจ จะไปทางไหน
ตั้งเนี่ยตั้งเนี่ยถูกแล้ว
ขวาร้ายซ้ายดี
ตั้งนี่ ยอนี่มาเป็นเส้นเลย
ไป โอเค เราจะพอดีมันเน็ตไม่มีนะฮะ เอาละเราจะดูตาม แผนที่นาฬิกา
เนี่ยค่ะ
ของกามินนะฮะ โอเคไป
เป็นเส้นนี้เลยอ่ะ
ตามโปรท็อปไป แม่งหลงนะมึง
วันนี้หลงเวลาครับนะ
เมื่อกี้แม่งพาหลงไปแล้วหนึ่งรอบนะฮะ อันเมื่อกี้ยังโอเคนะคือรถมอเตอร์ไซค์อันนี้เดินนะ สรุปทางแยกเมื่อกี้ ก็ ก็คือ มาโผล่เจอกันที่นี่นะฮะ ถึงว่าเขาไม่มีป้าย ชี้ทางให้
ไม่ได้ป้ายอยู่ที่
โอ้
แล้วก็ป้ายอยู่ที่
สวนยาหลวง
นี่นั่นเนี่ย ผมเลยว่ะ
ไป นะครับ โอเค
เออนี่ดีฮะเนี่ย
เก้าแล้ว เก้ากิโลผ่านไป กับสองชั่วโมงสี่สิบสองนาที เฮ้ย เหลืออีกหนึ่งกิโลเมตรสุดท้ายนะฮะ อู้
เดี๋ยวมันคิดร้าน
ลำบากลำบากเหลือเกิน
สามสิบโลอะไร
โอ้ย
โอ้หอยตังอีกแล้ว
ว้า ดูด้วย โคตรชัน อย่างนี้เลยเนี่ย โอ้ โอเค
ไป
มาแล้วฮะคนที่
ดูไปอยู่แน่กันว่ะ
ฮะ ขับรถใช้เวลากี่นาที
ชั่วโมงไปชั่วโมงอ่ะชั่วโมงกี่โมงเจ้า
ชั่วโมง
เฮ้ยมันสี่ไม่
มอไซค์แปดกิโลใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเออ
ของเรากัน
เราเดินมา สองชั่วโมงสิ
สองห้า
<laughs> เนื่องจากว่าเขาจะกลับบ้านแล้วนะฮะแล้วก็จะพ่น เสบียง ไปโอเค
มื้อไหนค่อยว่ากัน
ไปเจอกัน
หน่อยเดียวนะเสียหลายพี่
เออ เพื่อนอีกสองคนก็กลับแล้วนะฮะเพราะว่าเอามอเตอร์ไซค์มา แล้วก็จะไปกันต่อ <laughs> สวัสดีครับผม โอ้เย่ โอ้เย่ ต้นไม้หายเว้ย โอ้แดด แดดของแท้ ร้อนของแท้เลยตอนนี้
แต่ตอนเที่ยงนะครับ
เราน่าจะเดินมาจากตรงนู้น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 น่ะเมื่อกี้
ทำไมเมื่อ
ว้าว
เขาที่เอาข้ามดอยกันนี่มาไง
เออ
แล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นมา
นี่เหรอขึ้นนี่เหรอ
ที่ชมวิวแหละ
โอเคเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านสันเจริญนะที่เราเอารถจอดไว้
ทางครับ
แล้วก็เดินขึ้นมาจากตรงนี้ประมาณเก้าโลเก้าสิบเจ็ดใช้เวลาไป สามชั่วโมง กับอีกหนึ่งนาทีโอเคเดี๋ยวเราไปจุดเช็คอินถ่ายลงถ่ายรูปก่อนจุดเช็คอินแรกนะ มันจะมีเป็นอาคารแล้วก็ธง แล้วก็มีพระพุทธรูปนะฮะเราก็มาไหว้พระท่านได้นะ แล้ว จุดเช็คอินจุดสุดท้ายอีกจุดหนึ่งอยู่ไกลไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็มันจะเป็น ป้ายใช่ไหมครับ
เออเป็นป้าย
เป็นป้ายนะฮะ
ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นของน่าน
อ่าฮะ
แผ่นดินแบ่งแผ่นดินเลยของน่านอีกฝั่งหนึ่งเป็นของพะเยา
จะเป็นส่วนแบ่ง น่านกับพะเยาอ๋อโอเค จะเดินไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรตรงนู้น
แต่ว่า ใช้ใช้ชื่อว่าสวนยาหลวงเหมือนกัน
เฮ้
ตอนจะไปขายตั้ง
เรามาถึงแล้วนะครับ จุดเช็คอินจุดสุดท้ายของสวน ยา มาถึงแล้วนะใช้เวลา ไปสามชั่วโมงยี่สิบสองฮะ
เนี่ย
ประมาณสิบกิโล
โอ้โห
อันนี้เป็นฝั่งน่านนะตำบลผาทองจังหวัดน่าน ข้ามมา ชึบเอ๊ะ คนพะเยานะคนพะเยานะนี่ฮะก็จะเป็นสวนยาหลวง ตำบลผาช้างน้อยจังหวัดพะเยา อันนี้เป็นพะเยาฝั่งนี้จะเป็นน่านเออ ถ้าอยากเป็นลูกครึ่งก็อยู่อย่างนี้ นี่ลูกครึ่งลูกครึ่งน่านพะเยา อันนี้ก็จะเป็น ลานกลางเต็นท์นะสวนยาหลวงมาได้สองฝั่งนะ อันนี้ก็จะมาจากพะเยา
ใช่ดอยเหมือนกันครับ
อ่าส่วนน่านก็จะมาจากฝั่งนี้ สามร้อยหกสิบองศาวิว
ลม จะมีลมตลอดนะครับอย่างนี้นะครับ ถ้าเรามาถ่ายนี่เบิร์ด เรียบ
โอเคสรุปก็คือ ดอย สวนยาหลวงเออสวนยาหลวงตรงจุดชมวิวสูงสุดนะฮะ ใช้ระยะทางจาก ถ้าเกิดจากหมู่บ้าน สันเจริญอ่ะจะใช้ระยะประมาณ แปดกิโลเนาะเออแปดกิโลก็คือสามารถเอารถได้มาได้แหละที่จริงถ้าเกิดเราขับรถ เก่งนิดนึงนะเออชำนาญทางนิดนึงนะฮะ มันก็ขึ้นมาได้แต่จะเดินมาก็ ถ้าเหมือนผมก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนิดๆนะ ขึ้นมาถึงจุดนี้นะครับสามชั่วโมงนิดๆทางฝั่งน่านนะ เออส่วน ทางพะเยาเหมือนโปรท็อปเขาเคยเดินมาแล้วมันใช้ประมาณ
สิบสองโล
สิบสองกิโลเมตร
ปั่นจักรยานมาสิบสองโล
อ๋อโอเคเออก็จะมาจากฝั่งนู้นนะสำหรับใครที่จะมาเที่ยวก็มาได้นะฮะแล้วก็อย่าทิ้งขยะไว้นะฮะ
ขึ้นที่เอ่อ
ตรงนี้คือจะบอกว่าวิวมันอลังการมากเลยนะทุกคนคือดีๆ จะเป็นเขาแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ แต่เสียดายช่วงนี้คือมันที่ผมมาเนี่ย คือต้องบอกไว้ก่อนไม่รู้ว่าจะได้ตัดต่อวิดีโอเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> เพราะวิดีโอของปีที่แล้วยังไม่ได้ตัดเลยก็อ่าที่ผมมาตอนนี้มัน วันที่สี่
เพื่อนงอนอยู่
เดือนกุมภาพันธ์นะฮะสี่กุมภาพันธ์
เพื่อนงอน
ก็มันก็จะเป็นช่วงของฤดูกาลฝุ่นนะฮะมันก็เลยทำให้แบบดูดิที่จริงมันเป็นวิวแบบเขาสวยมาก ถ้าจะให้สวยจริงๆที่น่านนะครับ จะต้องเที่ยวช่วงช่วงหน้าหนาวเอ้ยหน้าฝนหน้าฝนหรือไม่งั้นก็ปลายฝนต้นหนาวครับ มันจะเขียวหมดเลยแล้วมัน ท้องฟ้ามันแบบวิวอย่างเงี้ยมันจะคลีนหมดเลยแต่ถ้าเป็นช่วงนั้นจริงๆอ่ะผมสนับสนุนให้ เดินมาดีกว่ามันน่าจะอากาศเย็นสบายเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือช่วงนั้นอ่ะด้วยความที่มันเป็นทางโคลนอย่างเงี้ยคิดว่าช่วงหน้าฝนทางน่าจะเละมาก อ่าคนที่ไม่ชำนาญเรื่องรถนี่ก็ผมก็ไม่แนะนำให้ขึ้นมานะเพราะว่าทางมันก็ค่อนข้างลำบากหน่อย โอเค ไป เดินกลับกัน ไปแล้วโหท็อปจ็อกลงแล้ว
Many hours later.
โอ้ ตอนนี้ เกือบสิบเก้ากิโลแล้ว ใช้เวลาประมาณ ห้าชั่วโมงสามสิบห้า โอ้ย น่าจะถึง อู้ ร้อน ร้อนจริงๆ ปวดท็อปถึงก่อนให้ เอามอไซค์มารับแล้ว
อย่าเดินนะ
ไกลอ่ะ
โล
ฮะ
ลง
แต่แต่เด็ด ซ่อนแล้วล่ะนะ เอ้ย
นี่แหละถึงก็สักที
เอ้ย
นี่กัน
เห็นยัง
ระยะเท่าไหร่
ระยะยี่สิบสอง จุดสี่หก หกชั่วโมงสิบหก
ไม่เอาอีกแล้ว พอกันที เรามาถูกที่ฮะแต่แค่ผิดเวลา ช่วงกุมภามันร้อนมากนะไม่เหมาะกับการเดินขึ้นเอาจริง เอาเป็นว่า เดี๋ยวหน้าหนาวกลับมา แก้แค้นอีกรอบหนึ่งตรงนี้ โอเค วันนี้ไปละไม่ไหวเจอกันฮะ